นะครับเราทำการติดตั้งครับ HP Support Assistant ไว้นะครับ เพื่อจะทำการอัปเกรด BIOS นะครับ มันจะช่วยได้ครับ วิธีการ 100% ครับต้องอัปเกรด BIOS นะครับ แต่วิธีการนี้คุณต้องมั่นใจว่าคุณเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยครับ อย่าให้ดับนะ ถ้าดับนะซวยเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาที่ HP Support Assistant ครับ เราจะทำการอัปเกรด BIOS นะครับ ตอนนี้ก็ให้มันหาไปก่อนเนาะ โอเคเราค้นหาครับ มันไม่มี ไม่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรให้อัปเกรดเลยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่ามันกำลังดาวน์โหลดครับ ผมกด refresh รอบ 2 รอบนะครับ นี่รอบที่ 2 รอบแรกไม่เจอนะครับ ดูซิว่ามันจะเจออะไรไหมนะครับ ก็ยังไม่เจออะไรอยู่ดีครับ มันจะไม่เสร็จนะครับ โอเคครับ เป็นไร ผมก็ทำการนะครับ มีคำว่าอัปเดต BIOS นะครับ แล้วก็เข้ามาหน้าแรกนะครับ เข้ามาดูครับ อัปเกรด BIOS หน้าแรกครับ เข้ามาหน้าแรก ขึ้นมาอย่างนี้ครับ อัปเกรดจากตัวนี้ครับ HP Assistant ครับ คลิก คลิก เราคลิกนะครับ ก็เอาว่า Laptop Laptop นะครับ ค้นหาผลิตภัณฑ์ อนุญาตครับ ตกลง ตัวนี้มันจะใช้ตัว HP Assistant ด้วยนะครับ โอเคมาแล้ว กดเข้าไป ตัวนี้เป็นการอัพผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ BIOS มาแล้ว ครับ ก็ทำการ ดาวน์โหลดมาครับ ก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ นี่ก็ทำการติดตั้งตรงนี้ ก็นิกไป นิกไปนิกไป สักครู่นะครับ จังหวะนี้ท่านอย่าทำให้แบตเตอรี่ สาย หลุดนะครับ มิฉะนั้นเจ๊งเลย ก็มาเนี้ยเน็ตครับ อัปเดตครับ เน็ตครับ สตาร์ทครับ รอ
กูอยู่ซื้อเบียร์ให้นะแต่ว่าโอ๊ตเป็นเจนะ
ไม่เร็วยังวะ
ร้อนแรงว่ะ
โอ้ยอย่างแรงเลยอย่าเพิ่งกูอัปเดตไปออนอยู่เฉยๆก่อน โคตรเร็วเลยอ่ะ Wi-Fi ก็200กว่า
เหรอ
ที่กูส่งให้มึงดูอ่ะ
อืมอันนี้ทำอะไรเนี่ย
อัปเดตไม่ออกเลย ที่แบตเตอรี่เอาเดินไง
อ๋อ
นั่งมัน
มีอะไรมาให้มึงมั่งอ่ะ
ไม่มีไอ้เนี่ยอย่างกูอันเนี้ย มึงเก็บไว้ อันเนี้ยไว้กูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนั้นที่มึงไอ้นั่นมาเนี่ย เอามาให้กูเดี๋ยวกูใส่ให้ก็มาเสียบทั้งตูด
อ๋อ อืม
นี่ไว้ก่อน
เออเออ มึงก็อย่าลืมมาไปโรงงานด้วยนะมันน่าจะมาถึงวันจันทร์
อันเนี้ยเดี๋ยวกูหักไว้อันนึงเลยนะ
อ่ะเสียงเข้าเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ถามไบออยจะไม่มาใช่ไหม
นี่ไง
มึงตัดไปยัง
เดี๋ยว
ไม่มีกรรไกรนะ
อย่างเร็วเลยเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวลองปิดให้ดูแล้วมึงมาเปิดดูนะ
อื
ต่างลิบลับเลย
ม
เดี๋ยวกูเอาภาพกับวิดีโอให้นะเดี๋ยวมึงได้ใส่ไปในเวลารับ
อ๋อ
Shopee อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
จะได้มีคนติดตามหนังดูไง
ของมึงอะเหรอ
ว่ารุ่นนี้มันอัพได้
ลิงก์มึงอะเหรอ
รูปกับวิดีโออ่ะ
เออเออเอออืมได้ตังค์ไปกี่บาทแล้วในการลง
เดี๋ยวส่งให้
YouTube เนี่ย
ว่าหลายบาทแล้ว
โอ้
กูกำลังจะได้รูปนะ
เอาจริงอ่ะได้เมื่อไหร่เนี่ย
ก็เอกสารยื่นไปแล้วก็น่าจะ อีก2 เดือนน่าจะ
อื
ได้เด็กบ้านแพนทอง
ม หึ บ้านอะไรวะ
บ้านแพนทองอยู่ขอนแก่น
เอาเหรอเอาทำไมไปเอาไกลอ่ะอ้าวไหนมึงไปต่อที่โคราชไม่ใช่เหรอ
เขตกูอยู่เขตชัยภูมิอยู่ที่ขอนแก่น
อ๋อ อ๋อก็ดีสิพามาให้รู้จักเลยนะ
ได้ วันนั้นมันหายไหม แบตเตอรี่ alert อะ อ้าวแฟลช คือถ้าแบบมึงเปลี่ยนแบตเตอรี่มันก็หายแล้วแหละแต่ว่ามึงไม่ยอมเปลี่ยนแบตเตอรี่ไงก็เลยใช้การ
อ๋อเออว่ะ
แฟลชไปออส เป็นเวอร์ชันใหม่จะได้ไม่ต้องเช็ค กูเสียวเสียวเวลาอัพ BIOS เนี่ยกลัวไฟดับไฟเนาะเสียวมากเลย
อืม
ถ้าไฟดับนะมันเกี่ยวอยู่พอไฟดับนั้นบอดจริงเลยทำอะไรไม่ได้เลยต้องซื้อใหม่อย่างเดียวอ่ะ
ทำไมมันเกี่ยวใช่ไหม อืม
เนี่ย กลัวมากเลยเวลาแฟลช BIOS อะ แต่ว่ามันต้องแฟลชไงบางทีอ่ะ มันคอมเราเก่าเนี่ยเรา Windows ใหม่ๆมาเนี่ยไม่แฟลชมันก็จะไม่ support เนี่ย
อืม
เนี่ยว่าเราก็แฟลชแบบ ไม่หายวะ
อันเนี้ยเหรอ มันต้องเปลี่ยน
เป็นไปได้อย่างเดียว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งซื้อ
โอเค